เอ้ยกุ๊กไก่ไปไหน
ไปหาสาวข้างในแต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่ว่าจะไปก่อน
เออ เออ เราอยู่บ้านเลยนะ
บ้านนากอก
อันนี้บ้านน้องนุ่น เออ อันนี้บ้านน้องนุ่นนะ ใช่ไหมใช่น้องนุ่นใช่ไหมแม่นบอ
น้องนุ่นไม่ไปเหรอ
น้องนุ่นไม่ไปเหรอ
ฝากกระเป๋าด้วยนะ
อืม ฝากไว้ เออ อันนี้น้องก้าวน้องก้าวทำไมต้องเข็นไปอ่ะ
อ๋อ มันติดก็เลยเขียนมา
เออ วันนี้เราอยู่บ้านนากอกเราจะกำลังจะไปไหนนะ
เข้าไปในตัวหมู่บ้าน
เออ ในตัวหมู่บ้านเนาะตัวนี้เขาเป็นหมู่บ้านนากอกนะ มีข้างในด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในหมู่บ้านมีอะไรบ้างเนาะ
ครับ
แต่ตรงนี้ก็เราอยู่ติดถนนใหญ่นะบ้านนากอกเนาะ ทางไปอะไรนะ
ไปตัวเมืองมหาชัย
มหาชัย
มหาชัยตรงสามแยกก็ได้ตรงนั้นกาแฟ
เออไป เดี๋ยวเรา
ก้าวบอก
ไปกันพี่น้อง โอ้โหเขาเรียกว่าป่ามันหรือเปล่าวะเขาเรียกป่าอะไรนะฮะ FC ครับ FC รู้ไหมว่ามันคือต้นอะไรนะ ผมจำได้มันคือ มันมีหัวมันหรือเปล่าไอ้เป็นมันหรือเปล่านะ ลืมจริงๆนะ เพราะว่าหลายปีแล้วนะเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านบ่อยมั้งโอ้ดูถนน ดูถนนพี่น้องดู ไม่เป็นถนนนะถนนของบ้าน นี่ข้างหลังผมก็จะเป็นเขาแล้วก็มีน้องก้าวนะ มีน้องก้าวน้องกุ๊กไก่นะมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ฮะข้างหน้า ข้างในนี้เป็นโรงเรียนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะใครรู้ตอบหน่อยนะ น่าจะเป็นโรงเรียนหรือเปล่านะ น่าจะมีสัก2-3ห้องเนาะอุ้ยไกลเหมือนกันนะ ดูดิ เป็นเมืองที่มีภูเขานะ แต่ถนนก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่ถึงกับลำบากนะเขาบอกว่าข้างในมีสะพานด้วยนะ โอ้โห ตรงนี้เป็นสะพานพี่น้อง จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้าไปก่อนนะ test ก่อน test ก่อนไปก่อนเลยดิ
ไม่ไปก่อนไม่ได้รถไถมา
อ๋อ ต้องให้รถเข้ามาก่อน
ใช่ครับ
โอ้ ดูให้รถเข้ามาก่อนนะพี่น้อง
ก่อนเขาก็ รถ
อันนี้
หนัก รถไถเขาใต้หัวรถหนักให้ลงไปทาง
สะพานนี้ค่อนข้างสูง
อ๋อ ถ้าเป็นรถหนักให้ลงไปทางใต้
ตัวรถได้นะก็คือถือว่ามั่นคงเลยนะ
อืม
นี่รอรถไถข้ามไปก่อน
เพราะหลายๆที่
อ่า
ถ้าสะพานไม้แบบนี้นะ อะไรดี
สวัสดี
สบายดี
ไปไหนมากันเนาะ
โอ้ยมาแต่แก้เขามาแต่นา
ขอบใจเด้อนี่มาตนา
น้องสามคน
อ้าวหน้าคุ้นๆ เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่น้องนะ
อ่า
อ้าวไปไม่ได้แล้ว
อันนี้คือบ้าน
กุ๊กไก่ไปก่อนดีกว่าไป
บ้านนากอก
นากอก
นากอกข้างใน
นะ
ครับผมนา
ไป
บ้านนากอกเหนือ
กอกใน
กุ๊กไก่ไอ้กุ๊กไก่ไอ้ว่าน้องก้าวไปก่อนไป
ให้ผมไปก่อนแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวคนสุดท้ายก็คือผมต้องไปก่อนครับเพราะผมอยู่หลังสุด
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอารถออกไม่ได้มันดูเหมือนวุ่นวายนะ <laughs> วุ่นวายเพราะพี่ไม่ยอมไปก่อนเนี่ย
เราจะไปดูวิว ใช่ใช่เอาไปเลยไปเลย เอาเลย
ผมติดพี่เมื่อกี้เนี่ย
เอาเลย ไปไปไป ไปเลยไปเลยนะน้องกุ๊กไก่นะ เออ ไม่ผมเผื่อจะได้ภาพดีอะไรเงี้ยนะ
เผื่อพี่จะตกสะพานอะไรแบบนี้ใช่ไหม
<laughs>
ได้ภาพดี
ไปแล้ว นี่น้องกุ๊กไก่ไปแล้วนะเขาบอกว่าสะพานให้เอารถวิ่งใต้สะพานเดี๋ยวพี่น้องเด้อนะน่าจะมีอีกทางนึงถ้าเป็นรถหนักเนาะถ้าเป็นหน้าแรงน่าจะไปไอ้นี่ได้เนาะ ไป ขับรถมือเดียวนี้ลำบากพี่น้องเฮ้ย <laughs> จะล่วงหรือเปล่า อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทาง ทำงานรับจ้าง ได้ตังค์นิดหน่อย <laughs> ต้องร้องเพลงกล่อมตัวเอง ไปเดี๋ยวไปดูในหมู่บ้านนะเป็นสะพานเนาะตรงนี้เนาะ ข้ามแม่น้ำมาได้แล้วนะเขาบอกว่าเป็นแม่น้ำที่หลายๆคน ตอนเย็นเขาจะมาอาบน้ำกันนะอันนี้ไม่อยู่ในโซนหมู่บ้านละ ข้างในมี ใหญ่ใหญ่ใหญ่ลำไยนะ นี่ โอ้ โอ้โห ไหนถึงยัง ร้าน
น้ำไหล
เออ
อ๋อ
นี่ถึงแล้ว อีกหนึ่งหมู่บ้านเป็นน้องบ้านอะไรนะ
เข้าไปข้างในมันจะมีบ้านหนองประมาณแต่ว่าเข้าไปไกลอยู่
อ๋อไกล
ทั้งหมู่บ้านมีสาวอยู่3-4 คน
จริงดิทั้งหมู่บ้านนะ โอ้โห
ยอดเลยครับโอเคกับเรื่องราวเดินทางครับขอบคุณที่ติดตามนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
นี่
คอมเมนต์ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ
ครับบรรยากาศพี่ๆน้องๆในเมืองลาวเนาะ
หอมต้ม